สองลูก
เหนื่อยเหนื่อยครับ เพิ่มเพิ่มแทงไปฮามี่
โอ้ยสวย
ฮามี่ทำไงฮามี่ฮามี่ ขัดเข้าไปโอเคประตู รับได้ครับเก้าเอ้ยไม่ใช่ดีกว่าปื้ม
เยี่ยมลูกเยี่ยมเลยสาวตู
เชลซีเชลซีได้บอลแตะแตะหนีไหมแตะแตะ ยิง อ้าว go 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 ฮารี่ยิงไปกี่ลูกละ
นี่
อ้าว ลูกแรก ลูกนี้ลูกแรกใช่ไหม เฮ้ย
นี่ คัดแบ็กอย่างเมื่อกี้คัดเข้าไปโอเคนะ
โชกุนโชกุนทุ่มมาให้ปื้ม ปื้มทำไง ล็อกหลอกส่งต่อให้เชลซีเชลซีให้ปื้ม
สวยลูกไปดิ
โดนตัดได้โดยสิงโต หมายเลขยี่สิบเก้าได้บอลแทงไปได้ไหมแทงไหมอุ้ย
เอ้ย
ออกด้านข้างครับผม พี เคเป็นฝ่ายได้ทุ่ม
เออ
ให้มังกรบิน พยายามจะบินเลยลูก
กำลังทะยานขึ้นไปเลยพอดีกรรมการเป่าปุ๊บ ปีกร่วงเลย โอเค เอาฮารี่ฮารี่ฮารี่ทำไงฮารี่ฮารี่ฮารี่ส่งให้ฮามี่ฮามี่ทำไงฮามี่เตะโอ้โห
เออเดี๋ยวห้าทีมเล่น
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
เซนเตอร์ไง
อามี่มองมองขึ้นมา
ฮามี่นี่ใจฟ้าอยากได้นะถูกต้องถูกต้องถึงขั้นแบบเดินมาดึงตัวเลยถามว่าเออมาไหม สรุปดิสให้มาไหม
คิดว่ามีคนช่วย
เฮ้ยลงไม่ได้
ระบบ
จำ
เดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยวยืนบอลกันไม่ได้ยืนตำแหน่งนะ
โจกุนโจกุนถ่ายบอลไปให้กับน้องเชลซีเชลซีลำเลียงบอลได้ที่มาด้านซ้ายแทงบอลทะลุช่องไปให้ฮารี่ฮารี่ทำไงฮารี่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 
จังหวะยืนไม่ได้
ขึ้นมาครับ
ฮารี่มองยอด
ไปลูก
ส่งสวยทุกลูกเลย
ฮะ โอ้โห
ไม่รู้เจอกองหลังแทนอาร์ตี้แล้ว
ใครใคร โจกุนอ๋อโจกุน
ฮารี่ด้วยไหม ไม่ใช่ฮามี่ฮามี่กับเอ้ย ไม่ใช่ฮารี่กับอาร์ตี้
เอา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 แล้วเอาแล้ว เอา เอา โอ้ย โอเคโอเค อยู่ลง ลงลงไหนได้มองไม่เห็นโอเค ศูนย์ฝึกได้เตะมุมครับผม
ฝั่งผู้ปกครองเชียร์ศูนย์ฝึกนะครับฝั่งนี้นั่งเชียร์ศูนย์ฝึก
เก้า
คุยไปคุยมารู้สึกว่าเชียร์ศูนย์ฝึกอย่างเดียวเลย
ถูกต้องครับจำชื่อได้หมดเลย
เพิ่ม ต้องบอกทำไมชุดเนี้ย
นางฟ้าก็มา
ไปกองทำไมห้าตัวหกตัว
เบอร์ยี่สิบชื่อโรเบิร์ต
เข้าไปเฮ้ย
โอ้ย
รับได้เอาฮามี่
บอลออกพายออกมาได้ฮารี่ฮารี่
เงยหน้ามอง
โต
โดสิงโต
ไปออก
เขาเลยลูกโตภูเขา
โอเค
นี่
เล่นไวเดี๋ยวข้าง
ลูก
นี่เร็ว
หน้าข้างบนน่ะ
บน เอาปึ๊บ
เก้าเก้าทุ่มให้ ปื้มเอาปื้มมาหน้ากระแทกบอลไปหนึ่งทีปื้มแทงทะลุช่องไปให้ฮารี่
ผมธงนะครับ
ฮารี่ทำไงซ้ายซ้ายโอ้ยโดนสกัดได้โดยเบอร์เจ็ดครับเบอร์เจ็ดครองบอลนางฟ้าฮามี่ฮารี่ฮามี่
ได้
ฮามี่
โอ้
เออ
อะไร
ลูกนี้ประตูล้วนๆประตูล้วนๆ
เก้าปวด
เดี๋ยวออกเร็วอย่าออกเตะเตะเอาเอางานไฟแล้วมึง
<laughs>
ก้าวไม่ล็อกอย่างนี้เนี่ยล็อกอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
หมายเลขสองหมายเลขสองของศูนย์ฝึก
ใครเป็นไร
เป็นไรเอ่ย
นะครับ
ประตูเจ็บป่ะครับเจ็บไหม
เมื่อกี้โดน
อืม
จุกเหรอ
ไข่
อ๋อจุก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 
อ๋อ
แป๊บนึงแป๊บนึง
กูอ่ะ ถ้า เอ็ม วี พี นี่ผมให้ใครรู้ไหม ผมให้กรรมการเพราะแกเป็นทุกอย่างเป็นกรรมการด้วยเออ
กรรมการ เป็นทุกอย่างเพื่อเธอเลย
ผมว่าแกแกดูแลเด็กดีมากนะอาจารย์
โดนไข่ไหมลูกโดนไข่ไหม อ๋อรอสัญญาณโทรศัพท์ครับ รอสัญญาณนกหวีด
โอเค
ว่ารอสัญญาณโทรศัพท์
ซัดเข้าไป มังกรไม่วิ่งกันลูก วิ่งอยู่ต้องวิ่ง
มังกรมังกรมังกรพ่อเชียร์อยู่นะมังกร
เอาวิ่งเลยวิ่งเลยมังกรลูก
เดี๋ยวสีไปทางซ้ายหลบ
เชล ปื้มปื้มถ่ายออกมาขวา
นัดพบแล้ว
ขวาขวา
โอ้โหสวย
ฮามี่แต่หนึ่ง
ขวาไป
ไม่รีบ
จังหวะ
อ้าว
โอ้
ไปไหนวะ
ฮามี่ส่งคืนหลังให้ผู้สาประตู
อ๋อฮามี่ปกติเล่นหลังไง
ถูกต้อง
ส่งคืนถ่ายบอลได้ประตูไป
ดูรับในกรอบปล่อยออก
เอาเอาแล้วลูก
เออเดินแฮนด์
บอล
เก้า
ไม่ธรรมดาเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย แฟนคลับเยอะที่เป๋เลยวะ โอ้โห แฟนคลับเยอะจริง
โค้ชโค้ชโน้ตโคตรภูมิใจเลยกูฟูมฟักจับไม่เป็นไรเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวนะจำภาพวันนี้ไว้เดี๋ยววันที่ไปซ้อมกลับมาวันจันทร์เดี๋ยวดูสภาพ
ไม่กี่ลูกเอง
โค้ชน็อตบอกวันนี้โค้ชน็อตภูมิใจในเพนเทอร์มากครับ
น้ำตาที่ไหล
น้ำตาจะไหล อยากไม่เป็นเลยนะครับผู้ปกครองก็เห็นพัฒนาการของน้องครับ
โดนเชลแล้ว
อ๋อ
เรียบร้อ
โดนดิ
ย
อย่างนี้ต้องยอมครับลูก
ต้องยอมลูกต้องยอมไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เงยหน้าสู้ต่อลูก
ผู้ปกครองรู้ครับว่า
โอ้ย
เด็กๆศูนย์ฝึกมานี้แบกอายุนะครับแบกอายุครับ
ต้องต้องขอชื่นชมน้อง
ใช่
นะครับสู้สู้ได้สมศักดิ์ศรีนะครับ
สุดยอดครับยอมรับ ยอมรับในความใจสู้ของน้องๆครับ
น้องก็ประมาณเจ็ดขวบแปดขวบเนาะ
ใช่ครับมังกร
เล่นได้ขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลย
มังกร นี่ขนาดมังกรไม่ลืมตานะครับเล่นบอลได้ขนาดนี้นะครับ
คือ คือมังกรบอกว่าอีกสองปีมังกรจะลืมตานะครับตอนปีนี้ยังไม่ลืม
เฮ้ยมันมันเตะแรงกว่าตี้เว้ย
ฮามี่ฮามี่ตกใจกับเราเฮ้ยมันเตะไปได้ไงวะ
เออวันนี้เพนเทอร์เล่นดีครับสุดยอด
ไปแล้ว
โค้ชยิ้มแก้มปริเลยครับ
ข้างใน
เดี๋ยวกลับมาดูวันจันทร์
ข้างในและสายขวา
นะครับ โค้ชขอชื่นชมนักเตะของศูนย์ฝึกมานิดด้วยนะครับ
เฮ้ย
เด็กใจสู้ทุกคนนะครับสู้ได้นะครับถ้าอายุเท่ากันนี่พีเคกินไม่ลงครับ
ผมว่าสู้สู้ได้เนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผู้ปกครองทางผู้ปกครองของของศูนย์ฝึกนี่เอ่อต้องยอมรับน้ำใจจริงๆนะครับ
ครับ ถูกต้องครับ นี่
ดู
นี่
คือน้องน้องทุกคนเล่นด้วยใจนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตั้งหน้าตาเล่นนะครับ
เยี่ยมลูก นี่คือสปิริตนะครับนี่ขนาดมังกรไม่ลืมตานะครับยังเล่นได้ขนาดนี้นะครับ
เคาน์เตอร์ เนี่ย
ถ้ามังกรลืมตายเป็นไงครับ
นี่
มังกร
มังกรมาแล้ว
มังกร มังกรมาแล้ว
ตีปีกซะหน่อย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ไง โชกุนหลอกนะครับ อันนี้คือได้ลูกพ่อมานะครับพ่อชอบหลอกเนี่ยครับ
ฮะ พ่อเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
ก็ว่าแล้วพ่อเป็นคนอย่างนี้
พ่อบอกว่า ปื้มได้บอลหลุดมาอีกแล้วสามตัวปื้มจิ้มให้กับฮามี่ฮามี่ยังไงเสาไฟบังยังไง
โอ้ยออก
โดนสกัดครับฮามี่เป็นคนทุ่มครับ
นี่ทุ่มให้กับฮารี่
ทุ่มไปให้กับฮารี่ ฮารี่ทำยังไง
ฮารี่เข้าขวา
ฮารี่ฮารี่ล็อกซ้ายล็อกขวา
ล็อกไปไหน
ไม่รู้
ไม่รู้ปื้ม
ปื้มปื้มยิงเลยปื้มยิงไปแล
ยิง โอ้ฝั่งซ้ายโป้งลูก้นี้
ว
ล็อกเข้าซ้ายดึงดีกว่าเยอะเลย ใช่ไหม
นะครับ
ไม่รู้
ขอชื่นชมเด็กๆนะครับ ทั้งสองทีมนะครับทั้งสี่ทีมนะครับขอชื่นชมขอชื่นชม
มานิดมาลงนี่เหรอ
นี่เล่นสั้นด้วยเป็นไง
ฮะมานิดมาลงนี่
มานิดไม่มี
ความคิดของน้องมี
อ่าแล้วนี่
ตรงนี้เตะอยู่นี่กัน
นะครับ
ไม่มาลงกับใครต้นกล้า
ต้องชื่นชมโค้ชด้วยนะครับ
ที่ปลูกปลูกฝังมาดีครับคือทักษะ
ใช่ครับ
แล้ว
ไม่ใช่เด็ก
การเล่น
เตะอีกเหรอ
เตะเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ครับ
ใช่ใช่คือทักษะการเล่นของน้องคือ
ปุยแล้วเตะอีกรอบ
ถูกครับ
คือน้องโดนเซตมาให้มีระเบียบวินัยในการเล่นเลยว่าเฮ้ยไม่เล่นบอลโยนนะ
ถูกครับ ใช่ครับ นี่ ใช่
เคาะบอลไปอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่งด้วยเด็กอายุขนาดนี้ผมถือว่าโอเคมากเลย
บอลใช่ ถูกต้องครับ ปกติน้องจะใช้มือเคาะนะครับนี่โค้ชสอนมาให้ใช้เท้าเคาะอื้อ
นี่ล็อกอย่างเดียวเลย
อื้อโอ้โห
อะไรวะน่ะไปไหน
นี่
cooling break ครับ cooling break ครับ
โอเคครับผม
อ่า กรรมการบอกให้ไปปีนต้นตาลเล่นครับ
วิ่งหลังๆนี่คือ
ก็ธรรมดาแหละ
เก้า
คนเขียนป้ายสกอร์ของเรา
เดินเข้าไปข้างในเดี๋ยว
อ๋อครับ
ห่างกันทำไมอ่ะเดินไปข้างในดิ
ทับมันแหละ
กอเลอร์
โอ้
เดิน
บอยนะครับ
เดี๋ยวยืนห่างกับโชกุนยืนคนละมุมแล้วเดี๋ยว
บอบอบอย ทางซ้ายสามหก มาที่
ฮารี่ประกบแหลกลาเลย
มังกรสู้โอเคไม่ต้องลืมตาเลยลูก
ผมก็แค่อยู่ห้องนี้นี่
สิงโต
ผมไม่ได้อยู่โรงเรียนคุณ
อยู่ไหนโอเคอยู่ครบ
ใช่ไหม
อยู่เหลือเสือ
เสือเสือ
จุ่มอะไร
เสืออยู่ไหนลูกเสือ
พันหัวเลย
จุ่มผิด
เสือยัง
แป๊บ
มีทับเจ็ด
โอเค
ไม่ขยับ
โอเคเสือเสือนั่งยกมืออยู่
ใช่ไม่ถึงทับสาม
ผู้ประกบไม่ยอมจีบไม่วิ่งไม่ขยับไม่ได้
บางห้องก็มีทับสอง พูดถึงถึงทับสาม โรงเรียนผมเล็กนี่ โรงเรียนผมก็เล็ก
ถ่ายบอลมาให้ใครอะอาลี่
ตึกผมแค่สองชั้นเองอะ
ฮาลี่ยิงโก
ผมก็สอง
โอ
โกโก้โก
ชั้น
สวย
โกโก
ห้องเรียนผมโคตรใหญ่
ดีด้วย
โรงเรียนผมขนาด
เออ กูจะกระโดดได้ไงลูกเอ้ย
ของผม
โอ้โห
ต้อง
วิ่งรอบโรงเรียนเท่ากับสนามเนี้ย
ก็ต้องเอาบันไดมา ยกเอาบันไดมาวางไว้อันหนึ่ง
โอ้ วิ่งรอบ
คุณโจก็ปีนขึ้นบันไดขวาปั๊บ
วิ่งรอบโรงเรียน ไอ้ที่ใหญ่คืออะไรรู้ป่ะที่พี่ทำกันอะไร
เฮ้ย
ได้
เออ คุณอย่ามาดูถูกแพนเตอร์นะครับ
ไม่นะทะเลใหญ่สุดละ โคตรใหญ่ โนโนโน
ยังไม่เสียสักลูกเลยนะแพนเตอร์เนี่ย
รอบจักรวาลใหญ่
เออ clean sheet
โนโนโนรอบโลกใหญ่สุด รอบดวงอาทิตย์เลยมั้ง จักรวาลใหญ่สุด
มังกร
ทุกทุกจักรวาลมารวมกันเท่ากับ
มังกรมาทางซ้าย ให้มังกือ
เฮ้ยใช่
กาแล็กซี่ ไม่ถ้าเกิดมันมารวม
เจ้าสิ
เดี๋ยวถ่ายออกมาปื้มปื้มปื้มทำไงปื้มปื้มขึ้นมาให้ก้าว
กัน กองหลัง รวมกับ
ก้าวถ่ายออกมา
มันระเบิดเพราะอะไรรู้ปะ
มาให้ฮารี่
ยืนยังได้ยืนทรงไม่ได้ก้าวปรับทรงยืนการยืนใหม่
และ รวมกัน อ๋อจะจะเกิดถ้าเกิด อุบัติดวงอาทิตย์
ก้าวเล็งไว้ที่โคศกครับไม่ไม่ มังกร
ก่อน
ยังไม่เจอ
เอ้ย
มังกร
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 มังกร เอ้ย
นี่ขวัญใจผู้ปกครองเลยครับคนนี้
อยู่นี่เลยนะ
ไม่ธรรมดา
ใช่
โอ้ยโอ้ยระวัง
คือ
โอเคแล้วขยับ
นี่ ลี่อ่ะ
คือเขาเขากล้าเล่นเขากล้าเล่นด้วยนะเออเขากล้าเล่นเขาเล่นกล้าแสดงออก เอ้ามังกรได้บอลอีกแล้วมังกรทำไมมังกร
โอ้ ส่งให้กัน
มังกร
ลงคุณมองพ่ออย่างนี้เออกูไปทางไหนดีวะกูไปทางไหนดีวะ เฮ้ยมองโอ้ยจิ้มส่งให้ปื้ม
อะไร
แต่ตามองไปทางนู้น ลอง ลอง
ไม่โอ้คุณใช้เสื้อบัค
นี่หลอกอีกที ไม่รอดจากเฮ้ย
ปืนจับบอล ฮารี่ นั่นแหละฮารี่ส่งให้ฮามี่
รีเรียกเลยฮะอามี่เรียกเลย
ฮามี่อ่ะ หยุดแล้ว
ไปไหนอ่ะ เปลี่ยนออกเลยก่อน
ฮามี่บอกว่าส่งไม่ดีส่งมาใหม่
เลอะแล้วเลอะแล้ว
มังกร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 สยายปีก
โอ้โห ครับโอ้โหเจอเจอรถ
เอ้ย มังกรมังกรมังกร
ทีเดียวลูก
มังกรเอาไงเออเดี๋ยวเราถามฝั่งคน
โอ้
ตรงหลังพี่เคทั้งรถถังทั้งรถ
เป่าเอ้ยกรรมการ
รถดับเพลิงเลย
คือเราให้หลังจากซ้อมบอลเสร็จเราให้กินนมประวานก่อน
เป่าจะไอ้นี่เลย ครึ่งแรก
ถูกต้อง
เอ้ยหมดครึ่งสอง
ตัวถึงได้ใหญ่ลำปึ๊ด
มีอะไรวะเนี่ย
เป็นไง
ทะเลแล้ววันเนี้ย
ฮามี่เจอสิงโตนำโชค
เล่นริมเส้นออกทะเลเลย
ปื้ม ปื้มปื้มทำไงแทงบอลไหมแทงไหมเชลซีโอ้ยสิงโต
เชลซี หนึ่ง โอ้
สิงโต
สิงโตเมื่อกี้อยู่ฝั่งซ้ายครับวิ่งไปทางฝั่งขวาแล้ว
ทางบอลดีมาก
ไวมาก
ทางบอลดีสิงโตเนี่ย
ใช่ ทางบ้านก็ดีครับ
ทางบ้านดีครับถ้าไม่ดีเดี๋ยวโดนครับ
ใช่ แม่แม่เปิด โชคคุณ นี่
ส่งให้เชลซี
เชลซี
เชลซีเชลซีถ่ายมาให้ปื้ม
ลูกเอาละเว้ยลูกนี้เอ้
ปื้มทำไง
โอ้โหหาไม่ได้
ย ปื้มกะมองตะข่ายเต็มที่เลยแต่มองผิดที่
ไปตะข่ายข้างหลัง
เอาข่ายข้างหลัง
ปื้ม ปื้มถ่ายเชลซีเชลซีทำไงเชลซีเอ้ยผู้หญิงรอบเลย
เข้าหน้าต่าง
แตก
นี่ลำเอียงแน่เชลซีเนี่ยเข้าข้าง
ไม่ต้องตรงเลย
เออลำเอียง นี่โค้ชสอนมาดีนะครับเล่นสั้นนะครับเด็กไม่เตะทิ้งนะ
ใช่ใช่เขาจะ
ไม่ต่อบอลไม่ได้
คือบอลเซ็ตเซ็ตมาจากด้านข้างหมดเลย
แล้วกินแล้วพักลูกนี้ โอ้โหฮะ โอ้ ไปแล้วฮารี่ไปแล้วสิงโต
โอ้โหสิงโตเคลียร์บอลมา
หัวใจเกมรับเป็นสิงโตหัวใจเกมรุกเป็น
โอ้ยต่อบอลลูกนี้สวยเข้าเอ้ยเข้าปะเนี่ย อ้า <laughs> ลูก
เสาขวาด้วย
โหจะเข้าสวยเลยเข้าเหรออ้าวเข้าเหรอ
เสาขวา
นึกว่าไม่เข้า
แสลงหลุดเลยอ่ะ
เออ
รีเบา
เชลซี ตั้งใจ
อุ้ยต่อบอลลูกนี้สวยนะ
ตั้งใจนะโอเค
อืม อืม ไม่ตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ
ก่อนอุ้มได้ลูกไป
ไป
เอาเลยเว้ย บีบเลยมังกรบีบ
อะไรวะน่ะ
เอาหน่อยเอาหน่อย
เตะออกซ้ายตลอด
มังกรสิงโต
หน่อยเลยลูกบีบไข่เลยนะบีบบีบแล้วขยี้
เลยมันยิงยังไงเนี่ย
วันนี้มี่เป็นไงวะเนี่ย
มาเล่นริมเส้นฝั่งเล่นริมเส้นไปไหนเลยไม่รู้
เอาหน่อยมังกรลูกเอาหน่อยเอาหน่อย
เอา
ดีมากเอาบี้บี้เข้าไปเออเออ
เอา
เอา
ไม่ยอม
ลุกมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมามังกร ไหวปะมังกร
เอาเส้นมาบน
ไหวไหม
นี่อ่ะ
งงงง
ปื้มกลาง
มันส่งเรียกเยอะไปหน่อยขุนเลย
เดี๋ยวพลิกไป
เรียกกูจะไม่ให้
เอาสิงโตสิงโตบุกแล้วสิงโตบุกแล้วเอ้ยยังไงสิงโตมังกรเอ้ามังกรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอนโทนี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 ส่งให้มังกรมังกรมังกรแล้วก็มังกรมังกรมัง
มังกร โอ้โห
อ้าวโทษเพื่อนขอโทษเพื่อน
คุณเชียร์มังกรอย่างเดียว
ไม่เชียร์พีเคแล้ววะ
ต้นกล้า
เชียร์มานิดเว้ย
ไปต้นกล้าอะไร
ลุ้นลุ้นมานิด
ประตูเข้าไปข้างในลูก
เบอร์สี่ไม่ธรรมดานะครับ
เต้ยเข้าไปข้างในอีกเต้ยเข้าไปข้างใน
ต้นกล้ามา
เอาละ
เอาละทด
เอาละครับ
ทดสอบผู้สาวตัวของพีเคนะครับ
นี่นี่เป็นไงดูซ้าย
ซับเปิด
ยอดเลยอยู่หนึบเลยว่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่มั่วว่ะ
ไม่ธรรมดาเว้ย
อยู่เลยเข้าซองอยู่เลย
ไอ้รับดีเว้ย
ไป
โค้ชโน้ตยิ้มแก้มปรินะครับ
ไปเลยไป
ฝึกแบบไม่เป็นอะไรเลยนะครับ
ไปดิเร็ว ไป
เอาละ
ไปเลยไป
เปิดเลยเปิด
ไปดิ
อานี่
ดึงอะไรเปิดให้ฮารี่
โอ้ยสิงโตไม่ยอมครับนี่ลูกเก๋า
เฮ้ย
อ๋อ ฮัลโหลฮัลโหลโมบายฮัลโหลโมบาย
เอ้ยเตอร์บอกอาได้เตรียมตังค์ไว้
เข้าซองมับเลย
แค่เบียร์เหรอพี่ นะโอ๊ตแค่เบียร์เหรอ เอ้ย
ก็มันขี้เกียจซ้อม
อืม
สวีทโฮเทล
อ้วนตั้งใจ
เอานะครับนั่งพักนะครับ ทีแรก เชียร์มังกร
มังกรสู้ไปมังกรลูกเออนั่นแหละมังกรมังกรเอาหน่อย
บีบีไข่บีไข่แล้วมังกรบีกว่าบีไข่เลย
ช่วยเลยลูก
ชม
อ้ายโชว์โชว์คืนคืนคืน
เอาเลยครับ
มังกร
เก้าลูก
มังกรให้ให้ดัก
มังกร
สี่ก็ได้
ดักด้วยมังกรให้ดัก
ไล่
โอ้ยเสียว
ไล่ เอามังกรรีบไปมังกรเร็วเร็วลืมตาด้วยลูกลืมตาด้วยเฮ้ยลืมตาด้วย
อืมแต่บอลเล่น
สิงโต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 
ช่วยกัน เออ
สิงโต
จำแม่งได้สามคนนี่เหรอ
มังกรสิงโตเสือ
โอ้ พูดนะ
มีอะไร มีอะไรพระที่ไม่พอใจบอกได้นะลูก
อ๋อไม่เรียกชื่อมันอ๋อหลานหลานมันโกรธหลานมันโกรธ
นี่ดิโก้จ่ายให้แอนโทนี
มังกรเติมมังกรเติมมังกรไปไป
ได้บอลชาลีไม่ยอมชาลีชาลี
ไม่มองให้ตลอด
ด้วยมังกรมังกรไปแล้ว
มังกรเออ
โอ้ระวังลูก
มังกรไปแล้วแอนโทนีแอนโทนี
โอ้ย
มานิดทุ่มมานิดมานิด
น้ำไม่นิ่งแล้ว น้ำไม่นิ่งแล้ว
ฉี่ก็มาบอกโค้ชไปฉี่สินู่นไปทางป่ารถลูก มาบอกโค้ชโค้ช
นี่มังกรหลอกไม่เป็นไรลูกลุกขึ้นมาใหม่
ปากโคตรฉี่เลยเนี่ย
ไปฉี่เลย เออปากโค้ชฉี่ไง
ผมก็หนูไม่ลืมตา
อะไรอ่ะไม่บอกเฮีย
อ่าหมดเวลาการของ quarter ที่
เย
คุยอ่ะ
สองนะครับ
้
พี เคช่วงเวลาชนะสูงสุดมานิตย์น้อยเวชสองประตูต่อศูนย์นะครับ
มานี่มาต้องฉี่แล้วโอ้หนูเล่น ไม่ต้อง